Audio Jungle. Audio.
หน่วยการเรียนรู้ที่ หก การตั้ง การประกอบ การซ่อม และบำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ สิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านและโรงเรียน กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่งเป็นการติดตั้งการประกอบการซ่อมการบำรุงรักษาอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวก ในบ้านและโรงเรียนนะคะ กระบวนการทำงานในการติดตั้งการประกอบการซ่อมการบำรุงรักษา เครื่องมือเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมีขั้นตอนที่เหมาะสม ซึ่งในการนำเสนอจะใช้กระบวนการทำงานทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อนักเรียนจะซ่อมหรือนักเรียนจะประกอบซ่อมแซมติดตั้งอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นักเรียนควรศึกษาคู่มือคำแนะนำและการและอ่านแบบมาให้เรียบร้อยนะคะสองก็คือศึกษาหลักความปลอดภัยในคู่มือจะมีการบอกอยู่ว่า หลักรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างไร สาม ก็คือวิธีการสร้างจิตสำนึกต่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม สี่ คำนวณค่าใช้จ่าย ห้า มีการวางแผนปฏิบัติงานตรวจเช็คบำรุงรักษา ซ่อมแซมติดตั้งหรือการประกอบ หก ก็คือการเลือกใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องกับอุปกรณ์กับการติดตั้งหรือการประกอบหรือการซ่อมบำรุงรักษาเจ็ด การเลือกเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมถูกต้องในการปฏิบัติงาน แปด การดำเนินการปฏิบัติงาน เก้า ก็คือการตรวจสอบความเรียบร้อย เมื่อมีการตรวจสอบความเรียบร้อยแล้ว ต้องมีการปรับปรุงแก้ไข การจัดเก็บอุปกรณ์ บำรุงรักษาเครื่องมือให้เข้าที่เข้าทางเป็น เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ฉะนั้นถ้านักเรียนรู้จักทำงานหรือว่าทำเป็นกระบวนการตามตามที่ครูบอกนี้นะคะ ผลงานหรือว่า เป้าหมายที่นักเรียนกำหนดไว้ก็จะสามารถสำเร็จบรรลุได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้ในขั้นตอนที่ แปด เป็นการปฏิบัติงาน ในการเรียนรู้นี้จะเป็นการปฏิบัติงานในการติดตั้งการประกอบการซ่อมแซม การรักษาการบำรุงเตาแก๊สนะคะ ซึ่งใช้ทักษะกระบวนการแก้ปัญหาในการทำงาน เพื่อดำเนินงานเป็นขั้นตอนประกอบไปด้วยขั้นตอนการสังเกตการวิเคราะห์ การสร้างการเลือกหรือการประเมินทางเลือกเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ตัวอย่างที่จะนำเสนอดังนี้นะคะ เมื่อนักเรียนจะติดตั้งเตาแก๊สหรือ ตัวตัวอย่างที่เรานำมาก็คือการติดตั้งประกอบซ่อมและบำรุงรักษาเตาแก๊สนะคะ ขั้นที่หนึ่งนักเรียนต้องมีการอ่านคู่มือว่าเตาแก๊สนั้นมีการติดตั้งหรือว่ามีชุดอุปกรณ์ในการติดตั้งภายนอกภายในอย่างไรนะคะ ข้อสองนะคะก็คือมีการ ศึกษาความปลอดภัยว่าเตาแก๊สนั้นควรมีการบำรุงรักษาการเช็คการรั่วของแก๊สอย่างไร ข้อสามก็คือมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแวดล้อม การหุงต้มเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเผาไหม้ให้เกิดพลังงานความร้อน เพื่อใช้ในการหุงนะคะ ซึ่งพูดได้ว่าเป็นการใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิง สามารถช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ เนื่องจากไม่ต้องตัดไม้มาเผาถ่าน ดังนั้นก็เป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะคะ ข้อสามเอ่อข้อสี่ก็คือมีการคำนวณค่าใช้จ่าย การบำรุงรักษาเตาแก๊สจะเสียค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าน้ำ ค่าผงซักฟอก และค่าฟองน้ำเท่านั้น เอ่อเตาแก๊สมักมีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครั้งนะคะ ต่อมาการวางแผนปฏิบัติงานตรวจเช็คบำรุงรักษาระบบติดตั้ง นักเรียนควรมีการถอดออกมาบำรุงรักษาตรวจเช็คว่ามีการรั่วไหลของแก๊สหรือไม่นะคะ ตรวจเช็คปุ่มปรับอากาศหรือช่องผ่านอากาศ ตรวจเช็คสวิตช์ควบคุมแก๊สนะคะ ตรวจเช็คท่อนำแก๊สนะคะ อันนี้คือการเลือกเอ่อวิธีการปฏิบัติตรวจเช็คหรือการติดตั้งบำรุงรักษานะคะ ในขั้นตอนที่หกก็คือการเลือกใช้เทคโนโลยี การเลือกใช้เทคโนโลยีและวิธีการตรวจเช็คบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ให้ชำรุดก่อนเวลา มีการติดตั้งหรือมีการประกอบที่หลังนะคะ มีการศึกษาให้ดีต่อมาขั้นที่เจ็ดมีการเลือกเอ่อเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ ในการซ่อมแซมเตาแก๊สนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์น่าจะใช้ประเภทไขควงปากแบน ไขควงปากแฉกนะคะ ประแจเลื่อน มีดคัตเตอร์ ครีมผงซักพอกหรือสบู่ ผ้าสะอาด แปรงขัดนะคะ ฟองน้ำ เทปพันกาว ไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กจุดประกายไฟเป็นต้น ในการปฏิบัติงานก็คือใช้ทักษะขั้นตอนการปฏิบัติงานทั้งหมดนะคะ ประกอบเตาแก๊สเข้ามานะคะ และขั้นตอนที่เก้านะคะ มีการตรวจเช็คก่อนนะคะ มีการทดสอบ มีการตรวจเช็คว่าค่ะมีการทดสอบความเรียบร้อย ตรวจเช็คว่าอุปกรณ์ที่เราประกอบนั้นสามารถใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็มีการปรับปรุงและบำรุงรักษานะคะ แก้ไขอุปกรณ์นั้นให้ใช้งานใช้งานเพื่อความปลอดภัยได้ และขั้นตอนสุดท้ายในการขั้นตอนของการบำรุงรักษาอุปกรณ์ก็คือการจัดเก็บบำรุงรักษาเครื่องมือ ก็คือเมื่อใช้วัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้วควรจัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการซ่อมเตาแก๊สนะคะ หรืออุปกรณ์ใดๆในบ้านนะคะ ถ้านักเรียนทำตามขั้นตอน สิบเอ็ด ขั้นตอนที่ครูกล่าวมา ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายหรือว่าสามารถทำได้ผลตามที่ต้องการได้นะคะ